ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ แล้วก็ทริปนี้ ผมจะขึ้นไปบ้านอิต่อง ด้วย Honda Wave 125X คันนี้ครับ ไปครับตามไปด้วยกันไปกับหนุ่ยหนีเมืองทริปนี้ที่บ้านอิต่อง
ออกจากบ้านรังสิตตอนตี 4ครับ ผ่านปทุมทั้งเส้นตัดใหม่ เพื่อจะไปเข้าชัยพฤกษ์บางกรวยไทรน้อย แล้วก็ไปเข้าบางเลน กำแพงแสน ผ่านอำเภอพนมทวน เพื่อจะไปถึงตัวเมืองกาญตอนเช้าครับ แวะทานมื้อเช้าที่ท่ารถบขส.เมืองกาญ แล้วเราก็ออกมาต่อทางเส้นไทรโยค
ริมถนนออกมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ประมาณ 15 กิโลครับ เราจะพบกับลำธารน้ำที่ไหลลงมาเป็นแนวขนานกับถนน แล้วก็ปลายทางก็จะเป็นน้ำตกหรือฝายย่อมๆที่ไหลออกมาจากในป่ามาบรรจบกันนะครับ น้ำสวยใสอยู่ริมถนนสวยมากๆจนผมต้องหยุดถ่ายรูปเลยครับ กลุ่มน้องๆเยาวชนพวกนี้น่าจะเป็นน้องๆในพื้นที่ครับมาช่วยกัน จิตอาสาดูแลพื้นที่นะครับ เห็นเขาเก็บขยะแล้วก็ สางตัดต้นไม้ที่เกะกะ ตามริมทางกัน เป็นแบบอย่างที่น่ารักมากๆครับ เดี๋ยวตอนนี้มื้อเที่ยงพอดีเราจะแวะกินข้าวที่สองแถวคาเฟ่เนี่ยครับ ริมถนนออกจากเขื่อนวชิราลงกรณ์มาหน่อยเดียว
ลงไปค่ะ
บรรยากาศ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ตามสั่งแล้วก็วิวเป็นวิวเห็น อ่างเก็บน้ำในเขื่อนเลยครับ
มื้อเที่ยงผมครับปลาคังผัดชา แม่บ้านนี่ ข้าวผัดทะเล กับวิวข้างหลังที่เป็นวิวเขื่อนอย่างนี้ครับ
ช่วงไหลทางที่มันเคยทรุดลงไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนเขาซ่อมเสร็จแล้วนี่นะ สวยเลยคราวนี้ สรุปตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ก่อนถึงอุทยานทองผาภูมินะครับ อันนี้ถ่ายจากตอนฝั่งที่เรากำลังกลับ แต่ว่ามันก็คือเขาเบี่ยงให้วิ่งได้เลนเดียว แล้วก็ อีกเลนนึงเนี่ยเขาน่าจะกำลังถมและอัดให้มันแน่นมันแน่นอยู่ จึง สามารถทำเป็น2เลนได้ ความยากคือมันเป็นเหวแหละครับ ดินมันทรุดได้ตลอดเพราะฝนตกตลอดทั้งปี ก็เลย สร้างได้ช้าหน่อยนึง ถึงจุดชมทิวทัศน์ทางขึ้นเหมืองแล้ว จุดชมวิวก่อนถึงอุทยานทองผาภูมินะครับ ด้านหนึ่งจะมองลงไปเห็น เขื่อนวชิราลงกรณ์อีกด้านหนึ่งจะมองเห็น แนวเขาของอุทยานทองผาภูมิดูสิครับ ตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้วเนี่ย ไม่มีแดด หมอกก็ลอยอ้อยอิงอย่างนี้เกือบตลอดทั้งวัน ในวันที่พายุเข้า ขับรถมาเหนื่อยๆมาเจอแบบนี้ผมให้3คำเลย สวยเขียว สดชื่น นี่ไง อันนี้แหละลานกลางเต็นท์หน้าสภ.ปิล็อก แล้วก็
เยอะกว่าเลยลูก
แต่ว่าก็เป็นสนามฟุตบอลหนึ่งสนามแล้วก็ตรงข้ามกันที่เป็นลำธารนั่นคือบ้านป้าเมียดหรือยังไงเนี่ย สุดทางนั้น ปิล็อกฮิลเฮาส์ แมวรับแขกประจำที่นี่ น้องชวน น้องสุดเตา
นั่นไง
วันนี้ก็พักที่Hill house my loft เป็นห้องชั้นล่างมีระเบียงข้างหน้าแล้วก็ เป็นห้องแนวล็อบ ในห้องก็จะประมาณนี้นะครับชั้นล่างคืนละ 1,000 ชั้นบนคืนเท่าไหร่นะ 1,500 อ่ะชั้นบนคืนละ
1,500ค่ะ
1,500 แต่ว่า วิวชั้นล่างก็ ไม่ขี้เหร่นะตอนแรกนึกว่าชั้นล่างเนี่ยมันจะแบบติดถนนคนเดินผ่านหน้าห้องอันนี้ไม่ใช่ ชั้นล่างเรามันอยู่ไหล่เขามันก็ยัง สูงกว่าบ้านข้างล่างนะเห็น หลังหมู่บ้าน เป็นลานอะไรสักอย่าง ห้องก็จะเป็นสไตล์ loft อะครับ มีพัดลมให้ ทีวี มี Wi-Fi ให้ ห้องน้ำก็ค่อนข้างสภาพใหม่ครับ ห้องน้ำใหม่โอเคอยู่มีน้ำอุ่นระบบแก๊ส
มื้อแรกของเราวันนี้ที่ครัวเจนีครับ กับข้าว3อย่างมีผัดทะเลผัดชา ต้มยำรวมมิตร แล้วก็ยำใบชา มื้อนี้ก็300กว่าบาทครับ
เหมืองปิล็อค องค์การเหมืองแร่โดยกระทรวงอุตสาหกรรม ถ้าเขาจะรักพายุเข้าเขาก็รัก
ยาวน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ลอยหายในจักรวาล ตามหา
แผนกดูแลลูกค้าเหรอเนี่ยฮะ กลางค่ำกลางคืนยังคอยเพลียวมาดูเนี่ย บัตรโทน หน่วยหนีเมืองแต่วันพายุเข้าเรานอนที่ Hill house my loft นะครับ บรรยากาศดีสงบ
กลับด้วยเหรอ
ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบถ้าใช่คลิปนี้ยังไง วานกด Subscribe ช่องหนุ่ยหนีเมือง เพื่อที่เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ